ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวผู้ยึดติดผู้ยึดติดมีอาการพอใจในขันธ์ห้าอาการพอใจคือฉันทะราคะนันทิตัณหาฉันทะราคะรวมเรียกว่าอุปทานฉันทะราคะรวมเรียกว่าสังโยชน์เครื่องร้อยลัดฉันทะราคะถูกเรียกว่านันทิความเพลินดังนั้นตัวผู้ยึดติด ก็กำลังเข้าใจผิดคิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเขาของเขา ดังนั้นขณะที่เขากำลังเข้าใจผิดเขาก็เลยคิดว่าตัวเขามี เวทนามีสัญญามีสังขารมีก็เลยกรรมมีเขาก็เลยกังวลว่าเอ๊ะกรรมไม่ดีที่เขาทำเนี่ยมันจะหายไปไหนเพราะเขาเชื่ออย่างหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพราะสัตว์กำลังยึดกรรมอยู่แต่ถ้าสัตว์ปล่อยกรรมแล้วปล่อยกรรมคือปล่อยผืนนาปล่อยรูปปล่อยเวทนาปล่อยสัญญาปล่อยสังขารและปล่อยวิญญาณกรรมก็ไม่มีถ้ากรรมเนี่ยไม่มีได้ เพราะกรรมังเขตตังกรรมคือผืนนาเขตตังคืออะไรนาดีนาปานกลางนาเลวเขตตังคือปฐวีปฐวีคือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุดังนั้นกรรมก็มีโดยสมมุติไง ดังนั้นเมื่อกรรมมีโดยสมมุติเพราะกรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นอารมณ์เป็นอารามเนอารามณะเป็นธรรมังหรือธรรมาเป็นธรรมชาติอันหนึ่งกรรมมีโดยสมมุติดังนั้นถ้าหมดอวิชชากรรมก็ไม่มีดังนั้นคำถามที่ว่าแล้วกรรมไปไหนก็กรรมก็เป็นเรื่องของกรรมไปธาตุก็เป็นธาตุตามธรรมชาติไม่มีตัวเราของเราอยู่ในนั้นแต่เมื่อยังไม่หลุดและกรรมกับเรายังเป็นตัวเดียวกันพระองค์จึงมีวิธีการจัดระเบียบอย่าไปอยู่กับกรรมเลวนะมาอยู่กับกรรมดีและกรรมดีอันไหนที่ส่งผลทันทีในปัจจุบัน พระองค์จึงให้เราสนใจกรรมที่ส่งผลในระดับเวลาคือกรรมที่ส่งผลในทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันอุปปัชชะแปลว่าเวลาถัดมาอปรปริยายะแปลว่าเวลาถัดมาอีกนี่คือวิบากของกรรมผลของกรรมที่บุคคลควรทราบวิบากของกรรมที่บุคคลไม่ควรเข้าไปคิดคือใครฆ่าใครแล้วจะไปส่งผลอย่างไรคนนี้ป่วยเพราะไปเจออะไรมา ทำไมคนนี้พิการเพราะไปโดนอะไร นะไปทำกรรมอะไรมาอันเนี้ยเป็นอจินไตยหนึ่งในอจินไตยนะวิบากของกรรมก็เป็นหนึ่งในอจินไตยวิบากของกรรมก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่บุคคลควรทราบคือวิบากในระดับของเวลาแต่นั้นเราจะทำอะไรมาไม่รู้แต่ถ้าทำกรรมเนี้ยส่งผลในปัจจุบันคือทำสมาธิผู้เจ้ากำลังบอกวิธีที่เมื่อเรากำลังอยู่กับกรรม